สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำวุ้น สาคูสวยๆนะคะ ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเลย เห็นไหมคะ เป็นชั้นเป็นสีสี อร่อยด้วยนะคะ มีขั้นตอนการทำไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเข้าใจฟังครูแดงไป เดี๋ยวก็จะทำได้แบบนี้ ไม่ร่อนไม่หลุดเลยนะคะ นี่เหมาะสำหรับที่เราจะทำขายราคาแพงหน่อยกับกล่องสวยๆแบบนี้นะคะ มีขายตามแมคโครทั่วไปนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ นี่ชั้นเขาสวยมากเลย อร่อยด้วยนะคะ ลองมาดูกัน ก่อนอื่นมารู้จักครูแดงก่อน ครูแดงเป็นครูค่ะกรรมค่ะ สอนเด็กๆในโรงเรียน ตอนนี้เกษียณแล้ว ออกมาแบ่งปันสูตรอาหารนะคะ การแบ่งปันของครูแดงจะมีสูตรให้เลย จะมีอยู่ใต้คลิปนะคะ นี่การดูเนี่ยจะมีคำว่าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีแดงๆตรงนี้ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ พอคลิกลงไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีสูตรแคปไว้ได้เลยนะคะ นะ ลองมาดูกันว่าทำยังไง ในขั้นตอนแรกเนี่ย เราก็เตรียมเนี้ยใช้น้ำเปล่านะคะ มีน้ำเปล่า มีผงวุ้น อันนี้ครูแดงชั่งเป็นกรัมนะคะ เดี๋ยวไปดูสูตรนะคะ แล้วใช้กะทิ ใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็ใช้สาคูเม็ดเล็ก มีเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีใบเตย แล้วก็มีสีสำหรับใช้จะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ครูแดงใช้ห้าสีกับสัดส่วนนี้นะคะ จะพอดีพอดีกันนะคะ กับถ้วย เนี่ยมีสีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีแดง แล้วก็สีม่วง พอใส่ไปปุ๊บเขาก็จะแยกชั้นนะคะ เรามาดูกันนะขั้นตอนแรกเนี่ย เราจะต้องต้มตัวสาคูก่อน ต้ม ต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็ใส่เม็ดสาคูลงไป เม็ดสาคูเนี่ยครูแดงใช้ แปดสิบ กรัมนะคะ สัดส่วนนี้เป็นกรัมหมดเลย จะชั่งได้ได้แน่นอนกว่าเนาะ นี่ พอเราต้มไปสักพัก เหมือนกับการต้มสาคูทั่วไปเลย เราจะไม่เอาสุกมากนัก เพื่อว่าเขาจะได้เห็นเป็นสีขาวๆข้างในนะคะ เนี่ยต้มไปสักพักหนึ่ง สี่ห้านาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย ก็สุกแล้วแต่ว่ายังมีแววขาวข้างใน แค่นี้ก็พอ พอพอแล้วเราก็เอาไปล้าง เอาไปล้าง เอาน้ำออกนะคะ แล้วก็มาแบ่งใส่ถ้วยไว้ เท่ากับจำนวนสี สาคู แปดสิบ กรัม ก็จะได้แดงแบ่งเป็นห้าถ้วยนะคะ จะพอดีกับตัวกะทิตัววุ้นเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่ภาชนะกันแล้วแต่ใครจะจะใส่ถาดก็ได้นะคะ อ้าวพอได้แล้วเราก็เตรียม ขั้นตอนนี้คือเราต้องเตรียมตัวสาคูก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนของกะทิเนี่ยมันจะแข็งเร็ว เราต้องเตรียมให้พร้อม ก็ใส่สีลงไปเลย โดยที่ไม่ต้องผสมน้ำ เนี่ยแล้วเราก็คนเขาหน่อย ถ้าปล่อยทิ้งไว้เขาจะแห้งไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวใช้ส้อมเนี่ย กดไปกดมาในถ้วยของกะทิเขาเขาก็จะออกแล้ว ก็ใช้สีผสมอาหารจะได้หลายสี ถ้าเกิดใครจะทำแบบโบราณ ใช้ใบเตยกับ สีขาวสองสีก็ได้นะคะ แต่อันนี้เด็กๆก็จะชอบเนาะบางทีเราก็ทำ อะไรขายก็ต้องทำดึงดูดสายตาหน่อย นะก็ใส่สีไป วิดีโอนี้จะใช้เวลามากหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าใครดูเสร็จปุ๊บเนี่ย จะทำได้เลย เพราะว่าในแต่ละขั้นแต่ละตอนมีเทคนิคทั้งนั้นนะคะ อ้าวเรามาดูกัน ในขั้นตอนต่อไปนี่สำคัญเป็นการ ทำวุ้นนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้มใส่ใบเตยเป็นนิดนึง หรือใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ใส่มันก็หอมขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่ามันมีส่วนของความหอมเลย เราใส่ผงวุ้นไป คุณแดงใช้ สิบสามจุดห้า กรัมนะคะ ต่อน้ำเปล่าเนี่ย สามร้อยห้าสิบ กรัม ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ คนเขาก็ตั้งเขาเข้าไว้ประมาณสักห้านาที คนให้เขาละลาย แล้วก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้เพื่อว่าให้ตัววุ้นเนี่ยเขาละลายดี เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟ เปิดไฟแล้วเราก็เคี่ยว ตรงนี้น้ำน้อยนะคะ เราเคี่ยวเพราะว่าเราจะไปผสมกับตัวกะทิ แล้วทำให้กะทิขาวนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิค เนี่ยเราก็ใช้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายก็พอแล้วค่ะ เนี่ยตัววุ้นกับน้ำตาลก็จะเข้ากันดีละ ถ้าเกิดเราใส่กะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลไปทีหลังเนี่ยกะทิเราจะเปลี่ยนสีนะคะ นี่เป็นเทคนิค ที่ทำให้กะทิเนี่ย มีความขาว แล้วกะทิกล่องเนี่ยเขาก็จะขาวสวยเลย นะคะ ขนมประเภทนี้ใช้กะทิกล่องได้ นะแค่นี้พอแล้วละลายเนี่ยพอแล้วเราเอาวางไว้ได้เลย ไฟไม่ต้องดับเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอากะทิของเรา เก้าร้อยกรัมนะคะ นะรีบเลยนะคะ ตอนนี้ใส่เกลือลงไป เปิดไฟกลางนะคะ เราเริ่มคนได้เลย เพราะว่า ถ้าเขาเดือดมากปุ๊บกะทิเราจะเปลี่ยนสี ถ้าคนมากก็เขาเราก็จะมองไม่เห็นว่าเขาเดือดหรือยังนะคะ ต้อง ดูตรงริมริมหม้ออะถ้าเริ่มเดือดปุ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 ดเนี่ย ก็สามารถที่จะ ผสมตัวน้ำเชื่อมที่มีวุ้นอยู่ได้เลยนะคะ แป๊บเดียวขั้นตอนนี้ห้ามทิ้ง นี่เราจะเห็นไหมคะเนี่ยปลายตะพีเดือดนิดเดียวไม่ต้องเดือดเป็นฟองฟู่นะคะ เนี่ยเดือดนิดเดียวตรงริมหม้อเนี่ยได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมเราร้อนอยู่แล้วใส่ไป ใส่น้ำเชื่อมที่มีวุ้นใส่ไป อันนี้เป็นลัดขั้นตอนที่ทำให้ไม่ต้องเราเคี่ยวกะทินาน แล้วก็โรยเขาสูงๆไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าโรยสูงปุ๊บมันจะขาวขึ้นน่ะ แต่ครูแดงเดาว่ามันรับออกซิเจนนะคะก็ว่าไป เนี่ยแค่นี้พอแล้ว นะเพราะว่ามันเดือดมันอะไรสุกแล้วค่ะ เพราะกะทิกล่องมีมันไม่เสียมันมีสารกันบูด นะวันนี้ต้องรีบตั้งไว้เลยนะคะใส่น้ำนิดหน่อยตัวนี้สำคัญ นี่เราเอาที่เราทำไว้แล้วเนี่ย ตั้งไปเลยเปิดไฟอ่อนนะคะไฟอ่อนสุดเลยกะทิเราจะไม่แข็ง เรามาทำทำชั้นแรกกันชั้นแรกเราใส่ ครูแดงใส่ กะทิกับวุ้นเนี่ย เปล่าๆไปก่อนเป็นชั้นแรก ให้เขาดูแบบสว่างก่อน ยังไม่ผสมสีอะไรทั้งนั้น เป็นชั้นแรกก็แล้วแต่ ภาชนะที่ใส่นะคะ ถ้าใครใส่เป็นถาดก็ชั้นแรกก็ใส่ หนานิดนึง แล้วว่าไปว่ามันจะประมาณไหน นี่ครูแดงก็ใส่ให้ดูเลย สองช้อนสามช้อนนี้ต้องเตรียมการให้พร้อมเลยนะคะ เพราะว่าทำวุ้นมันแข็งมันแข็งง่ายเนาะ แต่ว่าถ้าทำแบบครูแดงเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะเราตั้งน้ำ อุ่นๆเข้าไว้เนี่ยวุ้นเขาจะไม่จับตัวจะไม่แข็ง อันนี้เราก็ทำได้ เราก็ค่อยๆทำไป ต้องเป็นภาชนะที่โชว์ลายได้นะคะ จึงจะทำให้งานของเราเนี่ยน่าซื้อน่าขาย ต้องเป็นแก้วพลาสติกเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะคะว่าความร้อนมันน้อยมาก ไม่เป็นอันตราย อ่าเราได้ชั้นแรกแล้ว ระหว่างชั้นแรกเนี่ย จะต้องรอนะคะ รอให้เขาเซตตัวเนี่ยในขั้นตอนนี้เราก็มาดูวุ้นของเรา การเซตตัวดูนะคะเนี่ย นี่พอเขย่าแล้วเอียงปุ๊บเนี่ยเขาไม่ไหลเนี่ย แบบนี้เซตตัวแล้ว แต่ไม่ถึงว่าเขาเย็นนะคะ ถ้าเย็นก็คือมันจะร่อนเนี่ยแบบนี้ นี่นี่เขย่าปุ๊บเขาเขาแบบเนี้ยเด้งๆแบบเนี้ย รีบใส่ชั้นที่สองเลย ชั้นที่สองก็ไปเอาวุ้นกะทิมานะใส่ในถ้วยเล็กๆ ใส่นี้คุณแดงใส่ในถ้วยตวงที่มีหูนะคะ นี่ใส่แบบนี้เราก็เอาสาคูที่เราทำสีเข้าไว้เอามาผสมเลย จะใช้อะไรเป็นสีแรกก็ใส่ไปนะคะ ควรจะให้สีสลับกัน มีสว่างสลับกับมืด แดงก็คู่กับนะที่มันตัดกันนะคะ จะทำให้สีสวย อันนี้มันจะแข็งไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ใช้ส้อมนะคุณแดงจะใช้ส้อมสองอันเอาเอาชนชนชนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็แตกนะคะ หม้อน้ำกะทิยังร้อนอยู่เนี่ยถ้าใช้ทัพพีอันเดียวมันมันจะไม่ค่อยไปนะคะอ้าวอันนี้ได้แล้วก็จะมีสีชมพูออกมานิดหน่อย ส่วนตัวเม็ดสาคูก็จะแจ่มเลย ก็ใส่ไป ถ้าเราทำครั้งแรกเนี่ย ภาชนะของเราเรายังไม่รู้ว่าเขาจะใส่กี่ช้อนมันถึงจะสวยอะไรอย่างเงี้ย ต้องลองสักครั้งหนึ่งว่าเราจะใส่ถ้วยอันนี้แล้วนะ เอามาลองสักครั้งหนึ่ง ลองครั้งแรกก็ขายได้แล้วค่ะแดงใช้วุ้นตาโทรศัพท์นะคะ ถ้าเป็นตาจรวดเนี่ย สามารถเพิ่มน้ำได้อีกประมาณครึ่งถ้วย ก็ใส่ไปให้มันมีเนื้อเท่าๆกัน แล้วก็น้ำเท่าๆกันอันนี้จะทำให้ดูหลายรอบนะคะ เพื่อว่าจะได้ดูว่าแต่ละชั้นเนี่ย ระยะเวลาในการเซตตัวก็ต่างกันนะคะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันไปรวมกัน ไอ้ตัวสูงๆเนี่ย จะจะเซตตัวยากกว่า งั้นภาชนะทุกชิ้นเขาการเซตตัวไม่ไม่เท่ากันนะคะ คนทำต้องดูว่าอันไหนพอจะได้แล้วเราก็เทก่อนอ่านี่มาดูสีม่วง เนี่ยแบบนี้ก็ได้แล้วเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เย็นไปชั้นจะร่อนนะคะ ชั้นจะร่อน แต่ว่าถ้าเป็นถ้วยชั้นร่อนก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดจังหวะเราไม่ได้เราทำช้าไปเนี่ย ถ้าเป็นถ้วยเนี่ย ชั้นร่อนเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าทำวุ้นถาดเนี่ย ถ้าชั้นมันร่อนเนี่ยถือว่าไม่ฝีมือนะคะ สีม่วงเขาจะมืดหน่อยนะคะ ถ้าใครจะไปใช้ ใช้สีแสดสีเหลืองแบบนี้ แจ่มสีชมพู แดงสดๆอย่างนี้นะคะ ก็จะสวย ก็ต้องมีเขียวมีฟ้าเข้าไปแซมบ้าง อันนี้ ข้างๆเนี่ยครูแดงปิดไฟนะคะ ถ้าเปิดไปมากๆเนี่ยกะทิเขาก็จะเปลี่ยนสีได้ บางจังหวะเนี่ยเราดูว่าเออ อ่ามันคลายร้อนแล้วเราก็เปิดไฟอ่อน ตอนนี้ปิดไฟไว้ก่อน เปิดเปิดปิดปิดแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเราเปิดไฟแรงไว้เลย มันก็เดือดได้อีกก็ทำให้สีไม่สวย ส่วนของกะทิที่อยู่บนกระทะทองเหลืองนะคะ เนี่ยพอเสร็จนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวครูแดงก็ต้องเปิดไฟ เพื่อว่าให้ชั้นต่อไปเนี่ยกะทิมันก็จะได้ เข้ากับพวกเม็ดอะไรได้ดี ถ้าเกิดว่าเราปล่อยจนเย็นเลยเขาแข็งตัวก็ไม่เป็นไรนะคะ ตั้งไฟเดี๋ยวเขาก็คลายก็ใช้ได้อยู่ นะอันนี้ดูสีเหลือง ขนาดนี้ก็ ใส่ไปถ้วยหนึ่งนะคะ ก็จะพอดีกัน เนี่ยถ้ามันยังเหลวๆอยู่เนี่ยไม่ได้ ต้องเช็คบางลูกก็แปลก เขาก็สามารถใส่ได้เลย ถ้าเราใส่จำนวนเท่าๆกันเนี่ยชั้นมันจะเท่ากัน มันก็ดู ดู มีมาตรฐานนะคะ เนี่ยบางครั้งต้องรอ รอนิดนึงเขาก็จะเซตละ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปเพลินมันไม่พอเนี่ย เราก็เติมได้นะคะ อ่า เติมวุ้นกะทิของเราไปได้ นี่ อันนี้ยังเหลวอยู่ เดี๋ยวดูชั้นต่อไปสีฟ้าน่ารักเลยนะคะ ไอตัวกะทิเขาก็จะมีสีฟ้าด้วย ชั้นล่าสุดที่เป็นเม็ดคือสีเขียวนะคะ นี่วิธีการที่ครูแดงบอกก็คือใช้ส้อมสองอัน เอาด้านหลังชนชนกัน ก็เป็นแล้ว ชั้นสุดท้ายคือสีชมพูนะคะ สวยเลย อร่อยด้วยนะคะ ลองทำขายกัน พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ by ครูแดง ติดตามและพูดคุยกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ